ชื่อมูฮัมหมัดฮาฟีเจ๊งอค่ะมีลูก 2 คนค่ะคนเล็กกำลังเล่นอยู่ตรงนั้นค่ะ4
กี่
ปี 5 เดือนค่ะคนเล็กค่ะ
คนนี้คนโตเหรอครับ
8 ปีกว่าค่ะ
อ๋อนี่คือ8 ขวบแล้วครับ
8 ขวบแล้วค่ะอยู่โรงพยาบาลตลอดตอนนี้กลับมาดีขึ้นประมาณ2 เดือนแล้วอยู่ที่บ้าน แต่วันนั้น3 วันก็กลับก็ไปนะ
แล้วน้องเขาเป็นอะไรครับ บอก
นี่ค่ะมาตั้งแต่เกิดค่ะ หมอบอกว่าขาดออกซิเจนค่ะ หายใจเองไม่ได้ต้องเจาะคอเจาะท้องกินทางปากไม่ได้อันนี้มันไม่เคลื่อนไหวค่ะ2
อ๋อ
เดือนไปเปลี่ยนครั้งหนึ่งค่ะที่โรงพยาบาลนาราค่ะ
ในการดูแลคนเดียวเลยเหรอครับ
คนเดียวค่ะแยกกับแฟนก็คือประมาณ7 เดือนค่ะตอนที่เขาแยกทางนั้น คิดว่าเพราะว่าไม่ได้ทำงานใช่ไหมอ่ะเพราะว่าจะหาเงินแบบไหน
อืม
ก็กินเงินพิการก็ ไม่นั้นนะก็ไม่รู้จะทำยังไง
ไม่พอ
คิดไปคิดมาก็อดอยากแค่ไหนก็ช่างแต่ว่าดีนะอยู่ในนี้มีคนให้ข้าวสารให้อะไรบางสิ่งบางอย่างให้น่ากินปลากระป๋อง24
ครับ
ชั่วโมงนั้นนอนแค่2 ชั่วโมง1 ชั่วโมงแค่นั้นเองคุณแม่ ทุกวันเลย8 ปี
โอ้
อันนี้บ้านกะเองใช่ไหม
ไม่ค่ะบ้านเสียหมู
ตรงนี้คือที่ไหน
เสี่ยหมูก็คือเจ้าของโรงงาน
บริษัทเสียหมูทุกคนถ้าไม่มี
อ่า
หัวหินใช่ไหม
บ้านอยู่ตรงนี้ค่ะ
ก็คือบ้านที่ว่าเราเห็นนี่ก็คือเขาให้อยู่ฟรีหมดเลยเหรอ
แต่ 30 ห้องค่ะค่าไฟค่าน้ำไม่ต้องจ่ายแต่ก็ใจดีนะให้อยู่นี่แต่หนูไม่รู้จะทำยังไงจะไปที่ไหน
โอ้ใจดีมากเลย ใช่ใช่
เช่าบ้านก็ไม่มีตังค์
วันนี้กะอยากได้อะไรบ้างครับ <laughs>
คือกระมุ้งนะที่
อยากจะได้มุ้ง
มุ้งที่ดึงไว้เพราะว่าแบกไม่ได้
แบบ อ๋อ อะไรครับ
แล้วก็นี่เรียกว่าอะไรเด้
นี่เดี๋ยวเราไปหาให้ครับที่นอนแล้วเวลาจะถ่ายอะไรแบบนี้ทำไงครับ
ใส่เป็นเพื่อนค่ะใส่เป็นเพื่อนตลอดเลยค่ะใส่เป็นเพื่อนตลอด
อ่าใส่มาตลอดโอเคโอเค แล้วญาติพี่น้องกะ
ก็อยู่ทางปัตตานีก็ไม่สนใจนักใคร ไม่ต้องพูดมากพี่ชายไม่ถามเลยพี่สาวก็เหมือนกัน ไม่รู้จะพูดยังไงก็สู้ตัวเอง ก็น่าจะสู้เพื่อลูก จะอยู่ตรงนี้ให้ลูกสิ้นใจตรงนี้
ไม่เป็นไรครับ กะมีเตียงไหม นี่คือเตียง อันนี้คือใหญ่ไหมครับพี่มุ้ง เอาสองอันครับ เย้ ตื่นเต้นมากนะเอาจริง กายะมาดูของกายะมาดูของรอนานไหมกายะ
<laughs> ไม่ร้อนนะ
มา นี่ <laughs> นี่เป็นเบาะดินซื้อมา2 อันเลย นี่เบาะนี่มันดูเล็กแต่จริงๆมันพับนะกะ มันกะสามารถเปิดได้ แล้วก็นี่กะอยากได้เตาแก๊ส เห็นไง นู่นมีแก๊สด้วยแล้วก็กะอยากได้มุ้ง ให้ <laughs> กะดีใจเหรอ
ดีใจ ดีใจ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกะ
ดีใจมาก
เอาครับยินดีมากอัลลอฮ์ให้กะอัลลอฮ์ให้ ไม่เป็นไรครับกะ ไม่เป็นไรกะ
เดี๋ยวขนของ
กะถ้ากะร้องอีกผมจะร้องแล้วนะ
ไม่ลงนะ
<laughs> พวกสายพวกนี่กะไม่ต้องซื้อเพิ่มแล้วกะใช้ได้เลยนี่เห็นไหมมีพัดลมตัวใหม่เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะกะนะขอบคุณมากครับแบกครับเดี๋ยวเข้าไปข้างในครับแบก โอเคใช้ได้ ผ่านทำกับข้าวได้แล้ว
ดีใจค่ะดีใจมาก พูดไม่ถูกแล้ว ดีใจ
ผมก็ดีใจที่เห็นกะดีใจ ก็กะอย่าลืมดูอาให้ด้วยนะ
ค่ะ ตาปวดดิ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยกะยิ้มหน่อย
ยิ้มแล้ว ยิ้มเต็มที่แล้ว
<laughs> เดี๋ยวกะร้องไห้แล้วผมจะร้องขึ้นมาทำไง
กะดีใจไง
นี่น้องยิ้มยิ้มด้วย น้องฟิล์ม
เด็ก
น้องฟิล์ม
ได้ดีใจพี่ได้
เดี๋ยว
Minta dia tahu dek ready tu dah selamat dah.
อามีน
Oh, terima kasih banyak-banyak kat Wedi dah. Beli barang semua kat kita tu dah.
อามีนอา มีน
Dek dah. Yo, tahan satu dek, mari pulau kita dah dek dah. Kita tak jadi kok tu dek oh. Tuhan dah dek. Kok ibu kita dek dah. ขอให้อัลลอฮ์ให้อากานาอายุยืนนานให้กะนาดูแลลูกถ้ากะนาป่วยลูกก็จะอยู่กับใครได้
อามีน